I shall remember game by VC เขาบอกว่าไหลทาง YouTube เบอร์ภาพชัดกว่า แล้วก็ แสงชัดกว่า แต่ว่ายูทูบเบอร์เนี่ย คนไม่ค่อยดู คนไปดู ย้อนหลัง คนไปดูสด อื่นๆแต่ว่าอันนี้ฉากสวยดี รถวิ่งไปตาม ถนนหนทาง อ่ะ มาแล้ว ก็ได้เลขหน้า 3 ตัว 8 ใบ อาจจะไม่ต้อง 48 ล้าน แต่ก็ขอทุนคืนหน่อย 8 4 32 ได้ 4,000 8 4 32 คุณ เพชพอชเหรอ สวัสดีนะฮะ สงสัยช่องทางนี้ไม่ค่อยมีใคร ตอนนี้กลางวันอยู่ไม่ค่อยดูสดกัน อ่ะ ประมาณนี้ให้ดูงี้ ตรวจหมดทุกใบอย่างนั่นน่ะสิ คุณคิวาริ เผื่อมีรางวัลใหญ่ แต่ว่า พักก่อน <laughs> เดี๋ยวค่ำๆค่อยไปดู มาทดลองระบบเฉยๆ เพื่อ ถ้า ไลฟ์ทั้ง YouTube Facebook อะไรอย่างเงี้ย นอนก่อน อยู่บนรถตู้ เดี๋ยวจะไปเล่นสุรินทร์นะฮะ คืนนี้เดี๋ยวใคร อยู่สุรินทร์ก็เดี๋ยวเจอกัน ค่ำๆว่ากัน แต่อันนี้ต้องระวังอย่าไปโยนแจก เก็บดีๆ โยนแจกใบละ 4,000 เดี๋ยว ตังหายไม่ไหว อันตรายนะฮะ สวัสดีครับพี่ๆนะฮะ ทางนี้ภาพชัดกว่าเหรอ แต่ว่ามันสะท้อนไงปะ หรือแสงมันเยอะไป แต่ดูทางกล้องก็ชัดกว่านะ แต่นี่กล้องหน้านะ สมมติจะใช้กล้องหลังก็น่าจะชัดกว่านี้ใช่ปะ เดี๋ยวซื้อ เครื่องมือสื่อสารก่อนมันจะมี มือถืออีกเครื่องมีที่ล็อกมือถือมีขาตั้งอะไรเงี้ย นะฮะ มันไลฟ์แนวตั้งได้ มีค้าไม่แน่ใจ เพราะว่ามันบังคับให้แนวนอนตลอดเลย อ่ะ ประมาณนี้จะถึงสุรินทร์แล้วเดี๋ยวกินอะไรหรือว่า เจอหวยใบอื่นได้รางวัลอื่นเดี๋ยวมาว่ากันอีกที นะฮะ ก็ไม่เยอะหรอกนิดหน่อย <laughs> ก็ได้นิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะ ไปละ เดินทางปลอดภัยค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวคุยกันหลังบ้านนะ